ขณะที่กระทรวงมหาดไทยเองก็เตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกสวให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจะตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญและจะร่วมกับกกต.นั้นจัดกิจกรรม Kick Off 20 กลุ่มอาชีพร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปพร้อมกันในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือสั่งการให้ทุกจังหวัดครับเตรียมจัดบุคลากรที่อยู่ในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือการจัดการเลือกสวในทุกระดับโดยให้ทำงานร่วมกับกกต.อย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่ากระทรวงมหาดไทยมีบุคลากรที่เพียงพอสำหรับอำนวยความสะดวกให้การเลือกสวนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและยุติธรรมในทุกพื้นที่หากประชาชนสนใจศึกษารายละเอียดได้ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีหรือบัตรประจำตัวประชาชนดิจิทัลกับเพื่อติดต่อขอรับเอกสารและหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อได้ที่กลุ่มงานทะเบียนและบัตรที่ว่าการอำเภอทั้ง 878 แห่งทั่วประเทศรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์กับสายด่วนก็คือ 1567 ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยได้ตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากนี้ครับเพื่อให้การจัดการเลือกสวเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญรวมทั้งเกิดความเข้าใจของผู้ปฏิบัติงานทุกระดับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็จะมอบนโยบายการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยเพื่อสนับสนุนกกต.ในการจัดการรับเลือกสวให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดในอำเภอที่ศูนย์การประชุม Impact เมืองทองธานีและในวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้กับกระทรวงมหาดไทยร่วมกับกกต.ก็จะจัดกิจกรรม Kick Off การเลือกสมาชิกวุฒิสภาปี 2567 20 กลุ่มอาชีพร่วมใจขับเคลื่อนประเทศไทยไปพร้อมกันรวมทั้งการจัดประชุมเสวนาการเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการมีส่วนร่วมในการเลือกและช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกสว.
นอก